สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมวันนี้นะครับ วันนี้ผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกก็มีพระเครื่อง วัตถุมงคลนะครับ มาให้พี่ๆได้รับชมกัน ช่องทางการติดต่อเบอร์โทรศัพท์เดียว ไอ ดี ไลน์ เดียว ชื่อบัญชีเดียวเหมือนเดิมนะครับ เป็น ช่องทางการติดต่อของผมก็ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด เป็นเบอร์โทรของผมเหมือนเดิมนะครับ ด้านหน้าที่เห็นนี้เป็นพระขุนแผนนะครับ ผมทำ ไว้แล้วหลายคลิปแล้วก็เป็นพระองค์เดิมสององค์และได้มาใหม่ สี่องค์ เป็นพระที่ได้มาใหม่ ก็จะนำมาลงคลิปให้พี่ๆได้รับชมกัน สำหรับผู้ที่เชื่อและศรัทธาเท่านั้นนะครับ เชื่อมั่นและศรัทธา บูชาย่อมให้ผลนะครับสำหรับพระเครื่องเครื่องรางวัตถุมงคลของขลัง ส่วนคำว่าพุทธคุณมีไหมหรือไม่มีพุทธคุณนั้น ผมว่าก็แล้วแต่วิจารณญาณ บางคนเก็บพระเครื่องวัตถุมงคลก็มองในมุมของศิลปะ มองในมุมของ งานศิลปะความมีคุณค่าด้านประวัติศาสตร์นะครับ มีคุณค่าด้านประวัติศาสตร์ อายุที่ยาวนานเหมือนพระกุ พระบางองค์ก็บ่งบอกถึงร่องรอยประวัติศาสตร์ วัตถุประสงค์ในการสร้าง เช่นพระขุนแผนวัดบ้านกลาง กูวัดบ้านกลางนั้น สมเด็จพระนเรศวรท่านก็สร้างให้เป็นขวัญกำลังใจแก่ทหารไปรบ นะครับ ก็หลายๆอย่าง ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคล สำหรับบุคคลที่อ้างว่าไม่มีพุทธคุณนู่นนี่นั่นก็อันนี้ก็สุดแล้วแต่เป็นความคิดของ แต่ละบุคคลนะครับ ไม่ขอก้าวก่าย แต่ ถ้าหากพี่ๆยังมีความเชื่อ หากพี่ๆยังมีความศรัทธา ก็กลับมาดูคลิปผมครับ <laughs> ต้องกลับมาครับกลับมาครับกลับมาดูคลิปของผม ด้านหน้านี้ก็คือเป็นพระขุนแผนพรายแม่สีนวล อธิษฐานจิตปลุกเสกโดยหลวงปู่หาสุภโร แห่งวัดป่าสักวัน อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ท่านเป็นพระวิปัสสนากรรมฐาน สายหลวงปู่เสาและหลวงปู่มั่น เป็นพระที่มีชื่อเสียง เป็นพระที่มีอภิญญาญาณที่สามารถ มองทะลุภูกุ้มข้าว แล้วเห็นซากฟอสซิลไดโนเสาร์ภูเวียงโกซอรัสซิลินทอนเน่ <coughs> นะครับ มีประจักษ์พยานมากมายแล้วก็มี ประวัติที่ชัดเจน ก็เป็นอันนั้นเป็นญาณวิเศษของท่านครับ สององค์นี้ผมเคยเล่าแล้วในคลิปก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นอันนี้เป็นเนื้อเนื้อก้นครกนะครับ มวลสารนี่จัดเต็มเลยนะครับ เนื้อก้นครกนี่สร้างหกร้อยองค์ หกร้อยองค์แต่ว่าแจกศูนย์จองจึงไม่ค่อยได้พบเห็น ถือว่าเห็นได้น้อยนะครับ ขนาดเนื้อว่าเนื้อสีดำเนี่ยเนื้อเนื้อไม้ตะเคียนสร้างสาม พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์เนี่ยยังพบเห็นได้ทั่วไปนะครับยังมีในแผงพระแถบจังหวัดกาฬสินธุ์ยโสธรร้อยเอ็ดเนี่ยยังพอมี ผมไปเดินสนามพระร้อยเอ็ดก็ยังเจอสีดำแต่เนื้อก้นครกเนี่ยถึงแม้จะสร้าง นะครับหกร้อยก็หาดูได้ยาก นะครับมวลสารชัดๆเลยนะครับอันนี้ผมทำคลิปไว้แล้วแหละนะครับก็คลิปก่อนนู้นนะครับ นี่ฮะจะฝังตะกรุดสองดอก อันนี้สีแดงอิฐพระธาตุนะครับ สีแดงอิฐพระธาตุนี้ก็คือเป็นสีแดงของอิฐสีแดงเนาะที่มีการผุพังหรือผุกร่อนก็นำมาเป็นมวลสารโดยเป็นสีแดงนะครับ เลขห้าห้าหกนะครับก็เลขสวยนะครับ เนื้อนี้สร้างเก้าร้อยองค์ นะครับเนื้อนี้สร้างเก้าร้อยองค์ตะกรุดหนึ่งดอกถือได้ว่าเป็น พระที่มีความสวยงามแม่สีนวลนี้ก็เป็นพรายจริงๆเป็นพรายที่อยู่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็ครูบาโตท่านได้มาแล้วก็มา ขอความเมตตาจากหลวงปู่หาสุภโรอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ เกริ่นไปยาวเอาเข้าเรื่องนะครับองค์นี้เด็ดสุดนะครับ บอกว่าคลิปนี้องค์นี้คือเด็ดสุด องค์นี้คือพระขุนแผนผงพรายแม่สีนวล นะครับเป็นเนื้อผสมมวลสาร ผงพรายกุมารหลวงปู่ทิม นะครับ เป็นเนื้อผสมมวลสารผงพรายกุมารหลวงปู่ทิม และผสมพรายแม่สีนวลด้วยถือว่าองค์นี้หายากครับ หายากอีกหนึ่งองค์ นะครับจะมีอยู่สองแบบคือหนึ่งแบบตะกรุดทองฝาบาทคู่และแบบตะกรุดทองแดงหนึ่งดอกนะครับนี่ครับอันนี้เป็นแบบตะกรุดทองแดงหนึ่งดอก ส่วนใครที่ต้องการทราบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมหรืออยากทราบประวัติเนี่ยก็แอดไลน์กันเข้ามาหรือฝากไว้ในคอมเมนต์แรกเนาะกดรับไปรับชมได้เดี๋ยวผมจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับบอกเลยว่าองค์นี้เนี่ยหายากนะครับเป็นเนื้อผสมมวลสารผงพรายกุมารของหลวงปู่ทิมด้วยนะครับนอกจากจะมีพรายแม่สีนวลแล้วยังมีพรายกุมารของหลวงปู่ทิมด้วยซึ่งท่านผู้สร้างนั้นได้ไปขอมาเพื่อที่จะมาผสม เป็นมวลสารของพระองค์นี้ครับ องค์นี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณ ผสมธูปศักดิ์สิทธิ์ เป็นธูปที่อยู่กระถางธูปไม่ว่าจะเป็นอุโบสถศาลา หรือเป็นกุฏิพระภายในวัดของหลวงปู่หาก็นำมาผสมในเนื้อนี้ เนื้อฝังธูปศักดิ์สิทธิ์นี้จะเป็นทองฝาบาทตะกรุดเนี่ยจะเป็นทองฝาบาทนะครับพรายแม่สีนวลนะครับชัดเจนนะครับนี่ครับพรายแม่สีนวลนะครับอ่าอันนี้เป็นเนื้อผงธูปศักดิ์สิทธิ์ นี่ครับ ส่วนองค์นี้เป็นเนื้อว่านร้อยแปดครับเนื้อว่านร้อยแปดเนี่ย ก็จะผสมด้วยว่านมงคลทั้งร้อยแปดประการนะครับกว่าจะรวบรวมชนวนมวลสารได้ว่านทั้งร้อยแปดประการก็หายากนะอันนี้หมายเลขห้าหนึ่งนะครับ เลขสวยนะเลขห้าหนึ่งนี่ครับเลขเลขสองสองหลักนะครับสองหลักห้าหนึ่ง เป็นเนื้อเป็นเนื้อว่านร้อยแปดนะครับ อันนี้ได้มาใหม่นะครับเนี่ยได้มาใหม่นะครับเพิ่งได้มานะครับก็เลยนำมาทำลงคลิปให้พี่ๆได้รับชมนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อสีดำนี่เป็นเนื้อผสมผงพายแม่ตะเคียนนะครับเป็นเนื้อไม้ตะเคียน เป็นพระที่มีความสวยงามแล้วก็ผมว่าประสบการณ์นั้นได้ทั้งแคล้วคลาดคงกระพันแล้วก็เมตตามหานิยมนะเพราะว่าส่วนตัวของผมที่ที่ผมห้อยและมีประสบการณ์เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของความแคล้วคลาดนะครับก็เคยเล่าแล้วในคลิปแหละว่าจะหลับในและมีเสียงเป็นผู้หญิงเรียกนะครับมีเสียง เป็นผู้หญิงเรียกก็ผมเชื่อว่ามีคุณด้านแคล้วคลาดแล้วก็คุ้มครอง ก็เชื่อในบารมีของอ่าพรายแม่สีนวลเนาะนะครับเนี่ยผมผมเชื่อในส่วนตัวผมนะนะครับ เชื่อในส่วนตัวของผมพรายแม่สีนวลนะครับโอ้ยสุดยอดนะครับ นี่ฮะ สีดำก็สวยนะนะครับสีดำก็สวยเห็นไหมครับ สวยงามมากเลยนะครับเสียอย่างเดียวกล้องไม่ค่อยชัดนะถ่ายไม่ค่อยชัด <laughs> นี่ครับ <coughs> นี่ฮะ ดูครับ หากชอบหรือสนใจเนี่ยพี่ๆก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด เป็นเบอร์โทรของผมแล้วก็เป็น ไอ ดี ไลน์ด้วยสามารถแอดกันเข้ามาสอบถามได้นะครับส่วนประวัติที่ชัดเจนการปลุกเสกเนื้อหามวลสารนั้นผมจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกก็สามารถย้อนกลับไปรับชมกันได้ นะครับ ดูครับดูอีกครั้งหนึ่งนะครับองค์นี้คือพระเอกของคลิปนี้เลย เป็นเนื้อผสมผงพรายกุมารของหลวงปู่ทิมวัดล่าหารไร่นะครับนี่ฮะ ดูครับ นี่ฮะ พรายแม่สีนวล สวยงามมากนะครับ นี่ฮะขนาดก็พอดีห้อยไม่ไม่ใหญ่มากจนเกินไป ขนาดก็ไม่ใหญ่มากจนเกินไป สามารถห้อยได้สวยงามครับนะฮะ อ้าว เอาละครับพี่ๆวันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับโอ้ยกว่าจะได้พระมาก็มาทำคลิปก็หลายวันนะครับขาดขาดช่วงไป <laughs> โอเคครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับพี่ๆม่อนคลาสสิกนะครับก็จะมีคลิปพาเที่ยววัดใกล้บ้านเปิดให้เช่าบูชาวัตถุมงคลก็ฝากติดตามกันด้วยก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ให้การติดตามแล้วก็ผู้ที่เช่าบูชาด้วยขอกราบขอบพระคุณมากนะครับวันนี้พบกันเท่านี้นะครับสวัสดีครับ